ก็แบบเศร้าอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยจนจนหนูก็ คิดว่าอยากทำเพลง เพลงเกี่ยวกับเขา
โอ้นี่คุณ
มันแบบหน้าหน้าตอนนี้ที่แบบฉันรู้สึกยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออหนูก็แบบเล่าเล่าให้แบบ พี่แทนลิปตาว่าแบบตอนนี้รู้สึกยังไงแต่แบบไม่ได้บอกชื่อหรืออะไรอย่างงี้ค่ะแล้วก็ก็พี่แทนก็แบบเขียนเขียนเขียนแบบตรงเป๊ะเลยอ่ะ
อ่า อืม
Intro ขึ้นมาเลย
ใช่ก็สิ่งที่สิ่งที่พี่พี่หอมอ่ะเป็นห่วงก็คือมาเป็นก็ก็กลายเป็นจริงอ่ะเหมือนแบบเขาหายเลยเขาหายตัวเลย
หลังจาก หลังจากบอกบอกบอกเฮ้ยหายเลย
ใช่ หายเลย
ก็แม่ก็เตือนไว้ว่า
ตายแล้ว
ค่ะ
เออ
เป็นสิ่งที่เราคิดไว้เลยอะอะไรอย่างเงี้ย
หายตัวว่าแบบเหมือนแบบติดต่อกันก็ไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยมันยากอ่ะติดต่อยากเจอกันก็ยากโทรหาก็คือแบบเออเดี๋ยวเดี๋ยวโทรกลับไม่โทรกลับอีกอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบก็เลยก็เลยแบบเออมันต้องทำยังไงแล้วแบบหนูก็หนูก็แบบเออแบบหนูก็แบบโทษตัวเองว่าคือแบบน่าจะแบบชาตินี้ไม่ค่อยมีแบบดวงเรื่องเรื่องความรักอะไรอย่างนี้หรือแบบชาติที่แล้วแบบทำอะไรมาวะทำไมแบบ
โทษตัวเองอะไร
ไอตอนที่ทิ้ง
ต้องโดนอะไรแบบนี้อย่างเงี้ย
ไอไอตอนที่หายหายไปเนี่ยเราได้ไปเล่าฟังเพื่อนเราไหมต้นหอมต้นเหิม
ไม่
ไม่กล้าเล่าสิ
ไม่กล้าเพราะว่าคือบอกแล้วไงเออแต่แบบอืมก็เลยไม่กล้ากลัวโดนด่า
บอกแล้ว
อืม โอ้น่าจะทับถมเลยเลยฮะคนคนกลุ่มนี้
เออกลัวโดนด่าอีกก็เลยแบบหนูก็เงียบหนูก็เงียบแล้วก็แบบเออแบบก็แบบเศร้าอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยจนจนหนูก็
อืม
คิดว่าอยากทำเพลง เพลงเกี่ยวกับเขา
โอ้นี่คุณ
มันแบบหน้าหน้าตอนนี้ที่แบบฉันรู้สึกยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออหนูก็แบบเล่าเล่าให้แบบ พี่แทนลิปตาว่าแบบตอนนี้รู้สึกยังไงแต่แบบไม่ได้บอกชื่อหรืออะไรอย่างงี้ค่ะแล้วก็ก็พี่แทนก็แบบเขียนเขียนเขียนแบบตรงเป๊ะเลยอ่ะ
อ่า อืม
Intro ขึ้นมาเลย
ใช่
เฮ้ย เป็นเป็นโน้ตดีกว่าฮะเป็นเป็นอักขระโน้ตนะฮะ
เออนั่นเลยค่ะ
แล้ว
แล้ว
ก็เลย
เพลงมันเป็นยังไงเพลงอ่ะเออ
ได้ได้เพลงนี้เพลงนี้เกิดขึ้นไหม
เกิดขึ้นเพื่อนเล่น
เพื่อนเล่น
เพลงเพื่อนเล่น
เพื่อนเล่น
เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนเหรอ
เธอคุยกับฉันคนเดียวหรือเปล่า
อ๋อเพลงนี้
Who else you talking to right now
อ๋อเพลงนี้เหรอ
อืม
อยู่ดีๆเธอก็มาและเธอก็ไปเอ๊ะใช่ปะวะเออไม่ได้ไม่ได้ร้องนาน
อ้าวเพลงใครล่ะ
แล้วใครร้องเพลงเนี้ย
หนู
แล้วเพลงเขาเขาร้องเขา
อ๋อ
ร้องใช
ร้องตอนนั้นโปร่โมทอยู่
อืม
อืมแล้วก็แบบซีดีก็มาเป็น
นะฮะ
featuring เป็นแรปอย่างเงี้ยแล้วแบบหลังจากหลังจากที่แบบเพลงออกปุ๊บแล้วก็แบบหนูก็หนูก็แบบโอเคแบบดีขึ้นดีขึ้นกับพี่ฮั่นแล้วแล้วก็พี่ฮั่นก็เล่าให้ฟังมาไอ้ที่แรปที่เขียนอ่ะก็คือพี่ฮั่นก็ช่วย
อืม อ๋อ
หนูไม่รู้
อ๋อ
เขารู้ไหมว่าตอนนั้นก่อนหน้านั้นเขารู้ไหมว่าเพลงนี้แต่งให้เขา
เขียนเพื่อเขา
เขาไม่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 รู้ค่ะแต่เขาแบบเซนได้ว่าเอออันนี้คือแบบเรื่องเรื่องฉันอย่างเงี้ย
โอ้โหก็เลยมีส่วนร่วมกับซีดีด้วย
ใช่แล้วซีดีก็ไม่บอกหนูอย่างเงี้ย
อืม
ประโยคอะไรที่เขาแต่งความหมายที่เขาแต่งคืออะไร
อืม แบบ
ที่ชอบไปคิดไป
ไปด้วยเหรอ
อ๋อไม่ได้ไม่มี
ไปไป thank you ไป thank you
ไม่มีไม่มี
ไป thank you
ไม่มีเหมือนแบบเขาแบบไปคอนเสิร์ตที่พัทยาแต่แบบเราคิดว่าเขาไปเที่ยวที่แบบกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยืแต่แบบหนูคิดว่าเขาอยู่กับผู้หญิงแต่จริงๆแล้วเขาอยู่กับแม่อะไรอย่างนี้
เออไป thank you อ ม